เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2,000 ซีซีนะครับที่ทั้งนั่งสบาย ขับสบาย แถมยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะครับ และให้แรงม้ามาถึง 245 ตัว ที่มาพร้อมกับเกียร์ 9 สปีดนะครับ ก็คือเจ้า CLS 300D คันนี้นี่เองนะครับ นั่งสบายมากๆ ขับก็สบาย แถมแรงม้านี่คือให้มากำลังดี ขับสนุกเลยครับ แถมมีเกียร์ 9 สปีดที่ทำให้ประหยัดน้ำมันขึ้นไปอีก รถคันนี้ครับเป็นปี 2018 เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของเจ้า CLS คันนี้กันหน่อยดีกว่า เอกลักษณ์ของ CLS ตัวนี้ครับก็จะมีความโค้งมนอยู่ที่ไฟท้ายแล้วฝาท้ายนะครับเปิดปิดไฟฟ้า พื้นที่การเก็บสัมภาระกว้างๆกันไปเลยนะครับ กล้องหลังมีมาให้ใช้งาน parking sensor มีมาให้ใช้งานนะครับ ภายในนะครับตกแต่งมาอย่างสวยงามด้วย sport design นะครับ แผงคอนโซลต่างๆ มีเป็นลายไม้สีดำนะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ บีบข้าง บีบเอว พวงมาลัย AMG Dynamic นะครับ มี paddle shift เป็น multifunction หน้าจอกลางและหน้าปัดเรือนไมล์รวมกันนะครับ ใหญ่ถึง 12.3 นิ้ว 2 จอต่อกันนะครับ และซันรูฟก็ยังมีมาให้ใช้งานนะครับ จะเป็นซันรูฟคู่หน้านะครับ ประตูของเขานะครับก็เป็น smart entry แถมเป็นบาน frameless ด้วย หน้าตาคร่าวๆของคันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ไฟหน้ามีความโฉบเฉี่ยว ดีไซน์ 2018 นี่คือดีไซน์ที่ลงตัวมากๆนะครับ ราคาของเจ้าคันนี้ผมให้ไปเลยที่ 1,899,000 บาท กับเลขไมล์เพียง 63,000 กิโลเมตร รถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ ประวัติการ service ที่ศูนย์ตลอด ผมทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้หมดแล้ว สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับแต่วันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีครับ